ต่างประเทศเนี่ยเขาทำแล้วเนี่ย เขามีการจัดเก็บภาษียังไงบ้าง
อย่างไรก็ตามเรื่องของคาสิโนอย่างที่ผมเรียนไว้มีการเสนอมาในหลายสภานะครับหลายสมัยของรัฐบาลแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับโดยส่วนใหญ่ก็ล่มซะก่อนรัฐบาลไม่ทันประสบความรัฐบาลไอ้กฎหมายสำคัญสำคัญก็ล่มซะก่อนไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดการปฏิรูป แต่ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับเรื่องของคาสิโนมีความจำเป็นไหมมีความจำเป็นทำไมต้องมีความจำเป็นด้วยนะเพราะจะได้นำเงินผิดกฎหมายมาเป็นเงินที่ถูกกฎหมาย นะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นไม่ออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ นะครับทำไมอ่ะเพื่อที่จะมาแก้ไขเรื่องของ การกู้ยืม หนึ่งจุดห้า แสนล้านล้านบาท นะครับการกู้ยืมครั้งนี้เนี่ยก็จะมีผลทำให้ถ้าเราไม่มีเงินไปชดใช้ ในสิ่งที่เรากู้ยืมมาเราจะต้องตายแล้วเกิดใหม่อย่างน้อยสามชาติ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของคาสิโนนะฮะประเด็นที่น่าสนใจที่พาดหัวและหุ้นส่วนโหวตกันมาอันดับหนึ่งเลย นะครับเป็นเรื่องของคาสิโนฮะว่าทำไมคนไทยเนี่ย นะกลับหนุนให้มีการเปิดคาสิโนนะครับเทียบกับอดีตที่ผ่านมาทำไมอดีตเนี่ย ไม่มีการสนับสนุนแต่คราวนี้ นะครับคนไทยกลับให้มีการสนับสนุน นะครับในการเปิดคาสิโนนั้น มากขึ้น
วิธีหนึ่งในการแก้ไขสิ่ง สิ่งผิดให้มันถูกต้องก็คือนำภาษี ภาษีบ่อนผิดกฎหมายภายในประเทศซึ่งในประเทศมีมีอยู่เต็มอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เป็นการหารายได้เพื่อไม่ให้รายได้ออกนอกประเทศก็คือผมได้อภิปรายไปแล้วว่า ประเทศไทยลาวพม่ากัมพูชาเนี่ยติดตะเข็บชายแดนมีประมาณสี่สิบบ่อนด้วยกัน เราน่าจะสร้างรายได้ ได้ไม่น้อยกว่าที่บ่อนมาเก๊าถ้าเราทำสำเร็จประเทศไทยก็จะรอดนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่วันนี้ ผมได้ร่วมกับเพื่อนๆอีกประมาณยี่สิบสสด้วยกัน ในการขอเสนอ สภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมาธิการวิสามัญ เพื่อพิจารณาศึกษา การแก้ไขปัญหา หวยใต้ดินแล้วก็ทำให้มันถูกกฎหมาย ก็คือเอาง่ายๆก็คือหวยบนดินนั่นเองนะครับ
ค่ะ
คณะที่หนึ่งคือคณะ คณะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องปัญหา แล้วก็คาสิโนภายในประเทศ ไอ้ที่หลบเล่นกันเนี่ยอยู่ปัจจุบันนี้ อันที่สองคือ อนุเขาเรียกว่าอนุคาสิโนประเทศเพื่อนบ้าน นะครับอนุที่สามคือคาสิโนต่างประเทศ ว่าต่างประเทศเนี่ยเขาทำแล้วเนี่ยเขามีการจัดเก็บภาษียังไงบ้าง รัฐลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์เอกชนลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็มีการจัดสรรเป็นภาษี ยังไงบ้างแล้วก็ผลกระทบกับ พี่น้องประชาชนภายในประเทศเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อนุที่สำคัญอีกอนุหนึ่งก็คืออนุ ในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผลกระทบ ต่อสังคมนะฮะผลกระทบต่อสังคม ว่าเราจะมีการควบคุมจำกัด การดำเนินการอย่างไรได้บ้างนะครับ แล้วก็นี่เป็นกรอบกรอบกว้างๆของประมาณอนุกรรมาธิการประมาณสี่คณะซึ่งผมจะเสนอในที่ประชุมนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้ามีการเปิดจริงๆนะครับ ถ้ามีการเปิดจริงๆก็ ต้องดูว่าหนึ่งคือรัฐจะลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม หรือสอง รัฐจะให้ลูกชายคนโตของสแตนลีย์โฮ ที่เป็นเจ้าของมาเก๊า ที่ ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนที่มาเก๊าเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาหรือเปล่าหรือจะเป็นการร่วมทุนกันระหว่างรัฐกับ เอกชนอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็มาดูกันว่าสถานที่เราจะดำเนินการยังไงที่ไหนอย่างไร แต่ก่อนจะดำเนินการทั้งหมดก็คงต้อง ทำประชาวิจารณ์ ถามความเห็นของพี่น้องประชาชน ว่าเราจะกำจัดเขาเรียกว่าจำกัดคนเล่นยังไงได้บ้าง
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นว่าเสียงคนไทยโดยนิด้าได้มีการเปิดผล สำรวจบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายจะเอาหรือไม่เอาคนไทยเห็นด้วยหรือไม่ ปรากฏว่าเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นิด้าโพลนะครับบอกว่า เรื่องบ่อนถูกกฎหมายเนี่ยถูกหรือไม่ฟังเสียงของประชาชนนะครับปรากฏว่าผลสำรวจของนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตนะบริหารศาสตร์นิด้าเปิดเผยผลสำรวจของประชาชน เรื่องของบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายจะเอาหรือไม่จะทำการสำรวจระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากประชาชนมีทั้งหมดประชาชน สิบแปด ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาค ระดับการศึกษาและอาชีพ ทั่วประเทศนะครับมีจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด นะครับตัวอย่างนะครับเกี่ยวกับข้อเสนอให้บ่อนคาสิโนถูกกฎหมายนะครับกระจายไปทุกภูมิภาคระดับการศึกษาและอาชีพทั่วประเทศจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ตัวอย่างนะครับเกี่ยวกับข้อเสนอบ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย นะครับการสำรวจ อาศัยการสุ่มตัวอย่างนะครับโดยใช้ความน่าจะเป็นจากบัญชีรายชื่อ จากฐานข้อมูลตัวอย่างหลักนะครับของนิด้าโพลสุ่มตัวอย่างวิธีง่ายๆเก็บข้อมูลนะครับวิธีการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ โดยกำหนดค่าความเชื่อมั่นที่ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ นะครับจากผลการสำรวจเมื่อถามถึงคาสิโนของประชาชน นะครับพบว่าส่วนใหญ่ เก้าสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ พบว่าไม่เคยเข้าบ่อนคาสิโน รองลงมานะครับร้อยละ สี่จุดสี่ศูนย์ ระบุว่า เคยเข้าบ่อนคาสิโนในประเทศร้อยละ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ระบุว่าเคยเข้าบ่อนคาสิโนภายในประเทศและเคยเข้าบ่อนคาสิโนทั้งในประเทศและสัดส่วนที่เท่ากันร้อยละ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ระบุว่าไม่แน่ใจที่เคยเข้าบ่อนคาสิโนจริงหรือเปล่า นะครับสำหรับความคิดเห็นของประชาชนฮะ ต่อข้อเสนอให้มีบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายจำนวนร้อยละ สี่สิบหกจุดห้าหนึ่ง บอกว่าไม่เห็นด้วย เพราะเป็นการมอมเมาประชาชนอาจจะทำให้เกิด ปัญหาความขัดแย้งภายในครอบครัว ปัญหาหนี้สินปัญหาอาชญากรรมขณะที่บางส่วนระบุว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธไม่ควรมีบ่อนการพนันแบบถูกกฎหมาย รองลงมาร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ระบุว่าเห็นด้วยมาก เพราะรัฐบาลจัดเก็บภาษีเพื่อนำมาพัฒนาประเทศคนไทยจะได้ไม่ต้องเดินทางไปเล่นอย่างต่างประเทศขณะที่บางส่วนระบุว่าถึงไม่เปิดคาสิโนถูกกฎหมายก็ลักลอบเปิดบ่อนการพนันเถื่อนกันอยู่ดี ร้อยละ สิบแปด จุดหนึ่งสาม ระบุว่าค่อนข้างเห็นด้วยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้เงินหมุนเวียนภายในประเทศและคนไทยจะต้อง ไม่ลักลอบเดินทางไปเล่นการพนันอย่างผิดกฎหมาย ร้อยละ สิบจุดสามสอง ระบุว่าไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับเพราะการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ชอบการพนันอาจทำให้เกิดปัญหาหนี้สินและปัญหาอาชญากรรมเพิ่มมากขึ้น นะครับและร้อยละ สามจุดเจ็ด ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ นะครับทางด้านความเห็นของประชาชนต่อตู้เกมไฟฟ้าการพนันออนไลน์พบว่าร้อยละแปด หกสิบแปด จุดห้าหนึ่ง ระบุว่าทั้งตู้เกมออนไลน์ไฟฟ้านะครับและการพนันออนไลน์ควรเป็นสิ่งผิดกฎหมาย นะครับไม่ควรเป็นสิ่งผิดกฎหมาย นะครับรองลงมาร้อยละ ยี่สิบสามจุดสามเจ็ด ระบุว่าทั้ง ตู้พนันไฟฟ้าการพนันออนไลน์ควรเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย นะครับร้อยละ สองจุดสองแปด ระบุว่าตู้เกมพนันไฟฟ้าควรเป็นสิ่งถูกกฎหมายร้อยละ สองจุดศูนย์ห้า ระบุว่าการพนันออนไลน์เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายร้อยละ สามจุดเจ็ดเก้า นะครับระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ ท้ายสุดเมื่อถามความคิดเห็นของประชาชนเล่นไพ่กินเงินในญาติพี่น้องเพื่อนฝูงพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง ระบุว่าไม่ควรเป็นกิจกรรมที่ถูกกฎหมายรองลงมาร้อยละ สามสิบสามจุดห้าสี่ ควรเป็นกิจกรรมที่ถูกกฎหมายแต่ให้กำหนดกฎหมายเช่นจำนวนผู้เล่น วงเงินพนันสถานที่เป็นต้นร้อยละ สิบสี่จุดแปดเจ็ด ระบุว่าควรเป็นกิจกรรมที่ถูกกฎหมายร้อยละ สามจุดแปดเจ็ด ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ เมื่อพิจารณาทั่วไปนะครับจากกลุ่มตัวอย่างร้อยละ แปดจุดแปดศูนย์ นะครับภูมิลำเนาในกรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็ ในปริมณฑลภาคกลางนะครับก็แบ่งกลุ่มตัวอย่าง นะครับในขณะที่ตัวอย่างร้อยละยี่สิบก็ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สอง ไม่มีรายได้ร้อยละยี่สิบเอ็ดจุดห้าห้า รายได้เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะนี่คือข้อมูลคร่าวๆนะครับที่มีการนำมาเสนอนะบนสื่อออนไลน์โดยส่วนใหญ่ กึ่งๆเห็นด้วยไม่เห็นด้วย นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจ ทำไมตอนนี้ประชาชนกลับมาเห็นด้วยมากขึ้นในอดีตในเห็นด้วยน้อยลง ในเชิงการสังเคราะห์การเปลี่ยนแปลงทางสังคม สื่อใหม่หรือนิวมีเดีย เป็นเครื่องมือสำคัญทำให้คนเข้าใจมากขึ้นประกอบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ประเทศไทยต้องไปทำการกู้ยืม นะครับ เงินยังต่างประเทศมากกว่า หนึ่งจุดห้า แสนล้านล้านบาท นะครับเรื่องนี้คงจะเป็นที่ถกเถียงอยู่ในระหว่างการร่างกฎหมายนะครับการร่างกฎหมายแล้วก็มีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อศึกษาพอศึกษาเสร็จก็จะมีการร่างกฎหมายและเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร สภาโดยส่วนใหญ่ประชาชนก็เห็นด้วย แต่ในการทำโพลของนิด้าเนี่ยประชาชนที่ ไม่ได้เข้าคาสิโนเลยถึงร้อยละสี่สิบเจ็ด นะครับไม่เคยเข้าไม่เคยไปสัมผัส ไม่เคยรู้สึกนะไม่รู้ภาษาไม่อยากมีส่วนร่วมเนี่ยร้อยละสี่สิบเจ็ด นะครับแต่ที่เหลือก็อัตราเฉลี่ยนะครับทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรก็ตามฮะเกมนี้ก็จะอยู่ที่ประชามตินะครับว่าประชาชนเห็นด้วยไหมเรื่องของการทำประชามติ นะครับซึ่งผลของประชามติออกมาอย่างไรนะครับก็ต้องว่าตามนั้นและอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งเป็นผู้แทนของประชาชนและสมาชิกวุฒิสภา อย่างไรก็ตามเรื่องของคาสิโนอย่างที่ผมเรียนไว้มีการเสนอมาในหลายสภานะครับหลายสมัยของรัฐบาลแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับโดยส่วนใหญ่ก็ล่มซะก่อนรัฐบาลไม่ทันประสบความรัฐบาลไอ้กฎหมายสำคัญสำคัญก็ล่มซะก่อนไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดการปฏิรูป แต่ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับเรื่องของคาสิโนมีความจำเป็นไหมมีความจำเป็นทำไมต้องมีความจำเป็นด้วยนะเพราะจะได้นำเงินผิดกฎหมายมาเป็นเงินที่ถูกกฎหมาย นะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นไม่ออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ นะครับทำไมอ่ะเพื่อที่จะมาแก้ไขเรื่องของ การกู้ยืม หนึ่งจุดห้า แสนล้านล้านบาท นะครับการกู้ยืมครั้งนี้เนี่ยก็จะมีผลทำให้ถ้าเราไม่มีเงินไปชดใช้ ในสิ่งที่เรากู้ยืมมาเราจะต้องตายแล้วเกิดใหม่อย่างน้อยสามชาตินะครับตายไปแล้วเกิดใหม่ตายไปแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่ หนี้สินนี้จึงจะหมดลง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ